ครับวันนี้ก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับการทำเกษตรแบบด้วยตนเองนะครับ อีกหนึ่งอย่างในการทำเกษตรก็คือบ่อน้ำตื้น วันนี้ก็จะพามาดูการขุดบ่อน้ำตื้นด้วยตนเอง ต้องบอกว่า เป็นบ่อน้ำตื้นที่ ขุดเองนะครับ แล้วก็หาข้อมูลความรู้ด้วย YouTube นะครับ แล้วก็เอามาลองทำดู เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ในการขุดกันนะครับ อันดับแรกเลยก็คือเสียมนะครับ เสียมก็จะเป็น เสียมที่ ที่เป็นผานนะครับ เอาผานมาทำเสียม ซึ่ง มันแข็งแรงมาก มันสามารถที่จะขุดพวก หินลูกรังหรือว่าอะไรพวกที่แบบเป็นหินได้นะครับ แล้วก็จะเป็นเสียมที่เราซื้อมาจากจากห้างเนาะ มันก็จะไม่ค่อยแข็งแรง อันนี้ก็จะเอาไว้สำหรับ เซาะร่องเซาะทรายอะไรแบบนี้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็จะมีจอบ อันนี้ก็สำคัญมากนะครับ จอบเราก็จะเป็นด้ามสั้นประมาณเนี้ยฮะ ประมาณ แล้วก็ไอ้ใบมีดนะครับ ใบจอบเราก็จะไม่ได้ใช้เป็นใบยาวนะครับ เป็นใบสั้นๆแบบนี้มันจะ ขุดง่าย เพราะว่ามันเป็นพื้นที่แคบเนาะ แล้วก็มีครุถังนะครับ ครุถังจากประสบการณ์ที่เราเจาะเนี่ย ถ้าจะให้ดีนะครับ ต้อง ต้องเปลี่ยนไอ้พลาสติกตรงนี้นะครับ เป็นเหล็ก เอาเป็นเหล็กเส้นมาดัด เวลาที่เราหย่อนลงไปมันจะได้ไม่เสียว เวลามันขาดมันหักนะครับ แล้วก็มีปุ้งกีนะครับ ปุ้งกีนี้จะใช้ตอนที่แบบ อยู่ช่วงข้างบนนะครับ แต่พอลึกลงไปอาจจะต้องใช้คุถังนะครับ ก็มีอุปกรณ์ต่อมาครับ เป็นอุปกรณ์ ดี ไอ วาย เอามานี่เลย นะครับ ทีแรกเราจะใช้เป็นรอกนะ จะใช้เป็นรอกก็ได้นะครับ แต่รอกมันราคาค่อนข้างค่อนข้างแพงนะครับ เราเลยใช้เป็นแบบรอกสลิงแบบอย่างเงี้ยครับ มันราคาถูกกว่านะครับ ก็สามารถเอามาประยุกต์ต่อกันได้นะ แล้วก็จะมีที่ห้อยท่อหย่อนท่อนะครับ ตรงนี้เราก็ใช้เป็นเหล็กเส้นนี้นะครับ เอามาดัดแล้วก็เอามา ออกเชื่อมนะครับ อันนี้ก็ไว้เกี่ยวกับรูท่อในการหย่อนนะครับ แล้วก็จะมีอุปกรณ์อีกอันนึงนู่นนะครับ อยู่ในบ่อนะครับ เห็นไหมครับ เป็นอุปกรณ์สำหรับในการตักทรายนะครับ ซึ่งมันก็จะง่ายสะดวกกว่าเสียมนะครับ ตักได้ในปริมาณที่เยอะ ซึ่งบ่อที่เราขุดตรงนี้เราได้หาข้อมูลมาแล้วนะว่าพื้นที่ระดับน้ำเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ สองถึงห้า เมตรนะครับ ก็ สองเมตรแรกก็ไม่เจอนะครับ ไปเจอช่วงประมาณสามเมตรครึ่งนะครับ เป็นตาน้ำ ลักษณะของโพรงน้ำที่เราเจอตรงนี้นะครับ มันจะเป็นโพรงทรายนะครับ เป็นทรายละเอียด เป็นโพรงทรายเลยนะครับ ซึ่งมันจะมีน้ำซึมมาตามเม็ดทรายนั้นครับ ซึมเข้ามา ทีเนี้ยเราใช้ไดโวในการดูดน้ำ ด้วยขุดด้วยเนี่ย ไดโวตัวเนี้ยครับ มัน ท่อน้ำออกสองนิ้ว มันทำให้ สามารถที่จะดูดทรายขึ้นมาได้ด้วย จึงทำให้เราต้องแก้ปัญหาในการขุดนะครับ เพราะว่าอันนี้คือต้องบอกก่อนว่าเป็นบ่อแรกในการขุดของเราเนาะ ปัญหาในการขุดบ่อที่มีน้ำเยอะแล้วก็มีทรายเยอะเนี่ยก็คือเราต้องสั่งหินนะครับ เราจะใช้หินเป็นหินเกล็ดแบบนั้นนะครับ เอามาในการ อุดไปด้วยนะครับ อุดด้านข้างแล้วคือขุดไปแล้วก็เอาหินเนี่ยอุดไปด้านข้าง เพื่อเวลาที่เราดูดไดโวดูดน้ำขึ้นมานะครับ ทรายที่อยู่ด้านข้างจะได้ไม่ลงมาด้วยนะครับ มันจะทำให้ ไม่ไม่พังนะครับ แล้วก็เป็นฟิลเตอร์กรองน้ำอย่างดีนะครับ อันนี้ก็น่าจะ เสร็จนะครับ พอระดับน้ำเราได้ในปริมาณที่พอดีแล้ว อาจจะขุดลงไปอีกสักประมาณสองท่อเพื่อที่จะใส่หิน ด้านล่างนะครับ ท่อหนึ่ง ระดับน้ำก็ ปริมาณน้ำก็เพียงพอต่อการใช้แล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวเราค่อยมาดูตอนจบกันอีกทีนะครับว่า จะเป็นอย่างไรนะครับ ก็เป็นบ่อแรกในการขุดเองทำเองระยะเวลาในการขุดจริงๆก็ประมาณ สามถึงสี่ วันครับ ถ้าขุดจริงๆนะครับ แต่อันนี้เรา ทำอย่างอื่นไปด้วยนะครับ ว่างก็มาขุดนะครับ ก็เลยช้าหน่อย แต่ถ้ารวมเวลาทำจริงๆก็ประมาณ สามถึงสี่ วันสำหรับลักษณะดินที่มันขุดง่ายอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นหินหรือว่า เป็นทรายที่ทรายน้ำเยอะจริงๆ อาจจะต้องอาจจะช้ากว่านี้นะครับ จริงๆงานทรายนี่มันจะยากนะมากนะครับ เพราะว่าเวลาเราทำไปแล้วเราต้องอุดไปด้วยนะครับทำไปแล้วก็อุดทรายไปด้วย ก็อันนี้ก็มาแบ่งแบ่งปันนะครับ แชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการขุดบ่อน้ำตื้นด้วยตนเองนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเนี่ยฮะ รอกนะครับ รอกในการขนส่ง ขนส่งครุถังขนดินขึ้นนะครับ ขนหินลงนะครับ ก็จะใช้เป็นวงล้อจักรยานนะครับ เอามา ดัดแปลงเอานะครับ ก็สามารถช่วยได้ เดี๋ยวเรามาดูการ ทำงาน กันต่อนะครับ นะครับหลังจากที่เราเริ่มเอาหินในการอุดเข้าไปด้านข้างผนังเพื่อบล็อกทรายไม่ให้เข้ามานะครับ ในบ่อของเราแล้วนะครับ เราก็จะต้องทำการสูบ คือเราต้องทำไปพร้อมกันนะครับ สูบด้วยบล็อกหินไปด้วยนะครับ เพื่อที่จะ ให้น้ำที่จะไหลเข้าบ่อเรานะครับ ผ่านตัว หินเกล็ดนะครับ ก็จะเป็นฟิลเตอร์ในการกรองก่อนเข้าบ่อเรานะครับ ถ้าจะให้ดีก็ใช้เป็นถ่านกะลามะพร้าวเป็นหินเกล็ดถ่านกะลามะพร้าวมาโรยด้วยเนี่ยจะเป็นฟิลเตอร์อย่างดีมากเลยครับ ดูครับน้ำก็จะเริ่มใสขึ้น เดี๋ยวเราจะมาดู กันอีกนะครับ ตอนนี้เราเริ่มอัดหินเข้าไปแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ลองไปดูในบ่อนะฮะ อัดอัดหินเข้าไปมันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ เราขุดไปนับอัดหินไปด้วย แล้วก็สูบออกด้วย เพื่อที่จะทำการ ทำฟิลเตอร์ในการกรองน้ำจากด้านนอกเข้าบ่อนะครับ จะทำให้น้ำเราเนี่ยใสขึ้นนะครับ อันนี้ก็ใครมีวิธีการหรือประสบการณ์ในการขุดบ่อน้ำตื้นก็เอามาแบ่งปันกันได้นะครับ นี่ก็เป็นบ่อแรกของเรานะครับ แล้วก็ทำการขุดไปด้วยหาข้อมูลไปด้วยนะครับ แล้วก็ทำไปด้วย ก็ได้ประสบการณ์หลาย ๆ อย่างนะครับ ที่สำคัญเลยคือเครื่องมือในการขุดบ่อน้ำตื้นเนี่ย เรารู้ว่ามันต้อง ดี ไอ วาย ขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ อย่างเช่นการหย่อนบ่อเงี้ย เราจะไปจ้างรถเครนมันก็ไม่ได้นะครับ ราคามันแพงนะครับ แค่มายกบ่อลง ซึ่งเขาไม่มานะครับ ในลักษณะที่แบบว่ามาปุ๊บรอเราทำงานด้วยอย่างเงี้ย เราก็ต้องประยุกต์นะครับ ประยุกต์เครื่องมือขึ้นมาในการที่จะทำงานใช้เองนะครับ ตอนนี้นะครับ เราได้กบ <laughs> ออกมาตัวหนึ่งเอา มันเข้าไปอยู่ได้ยังไงไม่รู้ นะครับ คิดเดินกบขึ้นมาตัวหนึ่ง
มีอีกตัวหนึ่ง
มีอีกตัวด้วย
เอามาโชว์หน่อย
เป็นบ่อน้ำตื้นนะครับ บ่อนี้เราจะตั้งจริง ๆ ตั้งใจจะขุดประมาณแปดเมตรนะครับ แต่ว่า ระดับน้ำมันตื้น คือ ก่อนที่เราจะขุดเราเช็คแล้วอยู่ตรงนี้มันจะอยู่ประมาณสองถึงห้าเมตร แต่ผมอยากขุดไปประมาณแปดเมตรเลย เพื่อที่จะแบบหย่อนท่อ ในการดูดไปเนี่ยประมาณสี่เมตร แต่ปรากฏว่าน้ำมันเยอะมากนะครับ เยอะจนไม่สามารถที่จะ ขุดต่อไป ลึกๆได้นะครับ ระดับน้ำมันมาเร็วเกิน เราก็เลย ต้องทำการขุดไปบล็อกไปนะครับ ตอนนี้ก็เลยตั้งเป้าไว้ที่จะลดลงมาเหลือประมาณหกเมตรนะครับ หกเมตรเนี่ยสี่สิบเซนแรกนะครับ เราก็จะใส่หินลงไปหมดเลย เป็นฟิลเตอร์ในการกรองน้ำจากด้านล่างนะครับ น้ำไหลแรงมากครับ หนึ่ง